ขณะเดียวกันสมเด็จฮุนเซนนะฮะก็โพสต์ลง
นะ
Facebook ตอนนี้ปิดกั้นอีกแล้วผมเข้าไปดูไม่ได้อีกแล้ว
อืม โอ้ แม่แฟนเป็นแฟนตัวยงเลยนะเนี่ย
นะฮะก็ ไม่ได้อีกแล้วต้องไปหาจากที่อื่นนะฮะ ก็เสนอ6มาตรการให้ฮุนมาเน็ตคุณลูกชาย
อืม ครับ
นะฮะ6มาตรการดังว่านี่ก็คือยุติการนำเข้าสินค้าไทยสู่ตลาดกัมพูชา
โอ้โห โอ้
บอกว่าเฮ้ยเราใช้ขแม Made in ขแมกันเถอะนะฮะไม่หรือใช้สินค้าเวียดนามจีนแทนไม่ใช้ของไทย
อืมอืมครับ ครับ
2ไม่ส่งออกสินค้าเกษตรมายังไทยอีกต่อไปข้าวโพดอะไรทั้งหลายไม่ส่งกัญชานี่สีเขียวไม่ต้องมา
อืมอื ม อ่ะ <laughs> บ้านเราเยอะด้วยไม่ต้องมานะฮะ
แล้วก็3ผู้ป่วยที่เคยจำเป็นต้องมารักษาที่ไทยไม่ต้องมาใช้โรงพยาบาลเขมรก็ได้วะ
อื ม โอ้ โอ้โอ้แล้วจะไปประเทศอื่นด้วยไม่รู้จะไกลหรือเปล่านะฮะชายแดนทางด้านนู้นนะ
4ให้เตรียมมาตรการรองรับแรงงานกัมพูชาที่อาจจะให้เดินทางกลับไทย โดยให้มีการจัดหาแรงงานในกัมพูชาเพราะว่ากัมพูชาเองก็ขาดแคลนแรงงานในหลายภาคส่วนทั้งอุตสาหกรรมเกษตรก่อสร้างหลายหมื่นตำแหน่งนี่แกโม้งี้เลย
อืมอืม ครับ ครับ
จะเอาไปขุดคลองมั้งใช่ไหม
โอ้เขา
มันมีขุดอะไรกันอยู่อะไอ้คลองอะไรนะ
ก็เอา ไอ้คลองไอ้อะไรนะเตโชอะไรโน่นนะนะฮะแต่เขาไม่รู้เสร็จไปยังไม่รู้นะฮะ
ฮะเพราะเขาบอกอ้างบอกว่า ควรเอาแรงงานกัมพูชากลับมาก่อนถูกเนรเทศจากไทยหรือเผชิญกับการบูลลี่
อืม ครับ
หรือการปฏิบัติอย่างรุนแรงจากคนไทยในบางพื้นที่ เอาถ้าแน่จริงเอาขอทานกลับไปด้วยนะ
โอ้โหครับ
ฮะ ข้อ5กองกำลังทุกเหล่าทัพต้องเตรียมพร้อมตลอด24ชั่วโมงนี่เพื่อสามารถตอบโต้และป้องกันตัวเองหากเกิดการลุกรานข้อ6บอกให้จังหวัดชายแดนเตรียมแผนอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยและวางแผนสำรองด้านอาหารยาและสิ่งของจำเป็น
อืมอืม
แล้วก็ตบท้ายแบบเบาๆว่าขอให้ประชาชนทุกคนอย่าประท้วงสถานทูตไทยบริษัทไทยหรือคนไทยที่อาศัยอยู่ในกัมพูชา
โอ้ ฮะ อันนี้ดูดีนะฮะ
อันนี้ชี้ช่องเปล่า
ไม่รู้ว่าดูดีหรือว่าชี้ช่องนะฮะเตือนนะเตือนนะอย่าไปบูลลี่อย่าไปประท้วงนะอย่าไปแตะต้องเรื่องสถานทูตเขานะ
ชี้ช่องเขาเปล่า อืม อืม
อย่างก็เน้นไปเป้าเดิมนะครับ
อืม
ทีนี้ผมย้อนกลับไปก่อนหน้าที่จะมี6มาตรการนิดหนึ่งคือแรกๆเนี่ยเหมือนกับยัง ตั้งลำอยู่นะนั่นก็คือเอาเฉพาะอินเทอร์เน็ตก่อนเมื่อคืนแต่ผมไปย้อนดูใน Facebook ของฮุนเซนเมื่อคืนเนี่ย ก็พูดถึงเรื่องของการตัดอินเทอร์เน็ตและก็ไฟฟ้า
อืม
มีอยู่บางช่วงบางตอนเนี่ยก็บอกว่า จากที่ไทยจะตัดไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ต
อืม
เพื่อไม่ให้ยืดเยื้อหรือก่อให้เกิดความลำบากใจนะฮะในการตัดสินใจของฝ่ายไทยกัมพูชาจึงตัดสินใจ ไม่พึ่งพาการซื้อจากไทยตั้งแต่เที่ยงคืนนี้เป็นต้นไปก็คือเมื่อคืนนะครับ
อืม ทำหล่อไงทำหล่อ
นะทำรองไง
<chuckles>
นะอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่าหลานจะได้ไม่ต้องอึดอัด
อืม
เพราะว่าเขาก็รู้ว่าเราอ่ะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
อืม
อยากกระนั้นเลย
อันนี้หมายถึงระดับ
ลุง อ่ะนะระดับบนที่เขามีความสัมพันธ์แนบแน่นกันไงสองตระกูลนะฮะตระกูลฮุนกับตระกูลชินเนี่ยนะฮะฮุนชินเนี่ยนะฮะที่
อ่า สองตระกูล อืม
สื่อบางฉบับเขาเรียกกันนะครับก็บอกเพื่อให้มันลำบากใจเนี่ยก็เลยนะฮะไม่ซื้อซะเลยแต่ก็มีเพิ่มอีกนะสั่งให้ทบทวนและเตรียมการกรณีนะฮะเพื่อกำหนดมาตรการเพิ่มเติม
อืม
คือยังจะมีเพิ่มอีกตอนนั้นยังไม่ได้บอก6มาตรการทีนี้มันมีรายละเอียดต่อท้าย ก็บอกว่ากัมพูชาไม่ควรวิตกกังวลกับการส่งตัวแรงงานกลับประเทศเพราะนับเป็นความยากลำบากของทั้งสองประเทศไทยก็จะได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันแต่การดำเนินการในทันทีนะฮะควรยุติการออกอากาศภาพยนตร์ไทยทางโทรทัศน์กัมพูชา
อืม
นั่นก็คือเมื่อคืนเนี่ยนะบางเรื่องจบไปแล้วแต่อีกบางเรื่องยังเตรียมการแต่เรื่องที่จะต้องทำทันทีอีกเหมือนกันก็คือเรื่องของ
อืม
หนังละครจากประเทศไทย
อืม
นะแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้ว6มาตรการเมื่อสักครู่ พอทางนู้นเขาตัดสินใจอย่างนั้นปั๊บนะฮะที่ผมเรียนท่านผู้ชมไปตอนต้นว่านายกนะฮะยกมือขึ้นมาปาดหน้าผากเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่านายกแพทองธารนะฮะที่หัวถนนวิทยุ
อืม
หลังเสร็จจาก การปิดนะการประชุมประจำปีของกระทรวงการต่างประเทศที่มีทั้งเอกอัครราชทูตและก็กงสุลใหญ่ก็มารวมกันนะฮะ นายกแพทองธารก็พูดถึงกรณีที่นายกฮุนมาเน็ตประกาศยุติการซื้ออินเทอร์เน็ตไฟฟ้าจากไทยและก็รวมถึงเรื่องการออกอากาศละครไทยในกัมพูชานะฮะนายกแพทองธารบอกว่า ในความจริงแล้วฝ่ายกัมพูชาได้ยินว่าประเทศไทยจะไปตัดน้ำตัดไฟบริเวณตามแนวชายแดนซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นมาตรการที่จะต้องมีการนำเสนอผ่านสภาความมั่นคงแห่งชาติก่อนและไทยยังไม่ได้ประกาศออกไป ถือเป็นมาตรการที่เตรียมพร้อมไว้เท่านั้นแต่ยังไม่ได้ดำเนินการใดๆ ดังนั้นอาจเป็นความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้น ซึ่งเรื่องนี้
โอ้ยยังคิดว่าเข้าใจผิดอีกเหรอ
นะ ซึ่งเรื่องนี้ได้คุยกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศท่านมาริศนะฮะ แล้วก็ทีมงานกระทรวงการต่างประเทศว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะคุณโก้คุณรัชพลเกิดอะไรขึ้น
คือจริงๆเนี่ยอีกนิดเดียวเขาก็ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตแล้ว
นะ เพราะอาจมีความเข้าใจผิดกันว่ารัฐบาลได้ออกแถลงการจะตัดน้ำตัดไฟกัมพูชาซึ่งเรื่องนี้ไม่จริง
อ๋อ
นะฮะแต่ก่อนหน้านี้ที่ได้มีการพูดคุยทั้งสองฝ่ายมีการปรับกำลังและหลังจากนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นและไทยจะรอการประชุม JBC ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นี่คือความเป็นจริงที่เป็นอยู่ ดังนั้นนะ
ไอ้ทั้งหมดเนี่ยนะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็
แกต้องคุยกับ ฮุนเซนแกไม่ต้องมาบอกเรา
นี่ไง มาถึงตรงนี้ดังนั้นจึงขอฝากพี่โก้
จะมาฝากอะไรเรา
นะ ผมเลยบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องฝากให้สื่อสารนะฮะว่านั่นนะไม่ใช่แถลงการของรัฐบาลผมก็ยังนึกเหมือนพี่โก้แล้วทำไมไม่ยกหูโทรศัพท์สายด่วนที่มีกันอยู่
ก็บอกลุงเข้าใจผิดหมดแล้วลุง
นะ เนี่ยยังมาฝากขอฝากการสื่อสารว่าไม่ใช่แถลงการของรัฐบาล หลังจากนี้จะให้กระทรวงการต่างประเทศประสานงานไปและหาข้อมูลที่เข้าใจยังเข้าใจผิดย้ำอยู่ตลอดนะข้อมูลที่เข้าใจผิดมาได้อย่างไร ย้ำว่านี่คือกระบวนการเตรียมความพร้อมที่ต้องดำเนินการไว้อยู่แล้วแต่เมื่อ ผ่านสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วถึงจะเกิดขึ้นได้แต่เรื่องนี้ยังไม่ได้ผ่านสมช.เป็นการเตรียมไว้ล่วงหน้าเท่านั้นซึ่งไม่แน่ใจว่าข้อมูลหลุดไปได้อย่างไร จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดหลายเข้าใจผิดมากนะแล้วก็ย้ำว่าวันพรุ่งนี้ประชุม JBC ก็จะมีการพูดคุยกันให้มากขึ้นโดยเฉพาะในรายละเอียดต่างๆว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป แล้วก็ตอนท้ายนายกก็ย้ำว่า หลังจากที่มอบนโยบายอะไรเสร็จสรรพต่างๆเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้แหละ3จุดนี้ด้วยว่าอุ้ยเข้าใจผิดกันไปใหญ่เรื่องไปปิดบ้านแหลมบ้านผักกาดอะไรนะสุดท้ายในข่าวเขาบอกว่าพอพูดจบนะนายกก็ยังบอกไล่เลียงเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ยกมือขึ้นมาปาดหน้าผาก แสดงถึงเกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วใช่
เหนื่อยใจเหนื่อยใจปาดเหงื่อ
เกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วนะโอ้
ผมก็ปาดเหมือนกันนะปาด